สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยกับน.ส.พ.NITIRUT ONLINE ทีมงานโจกซอยผมออสลีครับครับตอนนี้ผมก็อยู่ระหว่างเหตุเพลิงไหม้บ้านเรือนประชาชนนะครับทางหน้าปากซอยสมเด็จพระเจ้าตากสินสามสิบสี่นะครับเขตธนบุรีนะครับก็ซึ่งเกิดเหตุเพลิงไหม้บ้านเรือนประชาชนนะครับ ก็อยู่เข้าไปภายในซอยอ่าตอกศาลเจ้าโกบอเก้านะครับซึ่งเกิดเหตุเพลิงไหม้อยู่ระหว่างภายในนะครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะครับไปดูในสถานที่เกิดเหตุนะครับ
เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาหนึ่งนาทีของวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พันตำรวจโทกิติพล บงทวย สารวัตรสอบสวนสน.บุคโรได้รับแจ้งเหตุเพลิงไหม้บ้านเรือนประชาชน ภายในซอยสมเด็จพระเจ้าตากสิน สามสิบสี่ ตอกศาลเจ้า เก้า แขวงดาวคะนองเขตธนบุรี จึงแจ้งให้ผู้บังคับบัญชาทราบโดยมีพันตำรวจเอกสายชนปัจจชัย ผู้กำกับสน.บุคโร ลงพื้นที่เกิดเหตุซึ่งเป็นแหล่งชุมชน เป็นซอยเล็กๆ ยากกับการทำงานของทางเจ้าหน้าที่ดับเพลิง เบื้องต้นเพลิงมาจากบ้านเลขที่ แปดสิบห้าทับเก้าสิบสี่ บ้านเลขที่ใหม่ แปดสิบ ซึ่งเป็นบ้านไม้สองชั้นปลูกติดกัน บ้านข้างเคียงกล่าวว่าก่อนเกิดเพลิงไหม้ได้ยินเสียงมาจากบ้านต้นเพลิง มีชายคนหนึ่งอายุราว ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง ปี มีอาการคลุ้มคลั่งมาสองวันแล้ว หลังจากนั้นไฟก็ไหม้ เบื้องต้นเพลิงลุกไหม้สี่หลังคาเรือน อีกหนึ่งหลังคาครึ่งบ้าน อีกสองหลังเพลิงไหม้ชายคาบ้าน ผลกระทบในครั้งนี้ราวเจ็ดหลังคาเรือน ความเสียหายเบื้องต้นรอการตรวจสอบ มีชายเป็นเจ้าของบ้านหนึ่งรายได้รับบาดเจ็บโดยไฟรั่วที่แขนด้านขวา เจ้าหน้าที่อาสานำส่งโรงพยาบาลใกล้เคียง บ้านต้นเพลิงมอเตอร์ไซค์ไหม้รถไปหนึ่งคัน ไม่ทราบหมายเลขทะเบียนรถดังกล่าว อย่างไรก็ตามทางเจ้าหน้าที่ตำรวจทำการตรวจสอบสาเหตุเพลิงไหม้ในครั้งนี้ต่อไป ออสพันลีรายงาน
นี้ก็หมดเวลาลงนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับว่าผมจะนำข้อมูลข่าวสารอะไรมาฝากพี่ๆน้องๆเพื่อนๆกันครับช่วงนี้ก็สวัสดีครับ